ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนหญิงชายไว้ก่อน
Kiss me.
เสียงน้องโบรัตนาพร
ใจเย็นครับ
You love me?
พอวันแฟนมือนี้สิดีให้ส่งเสริ
Music ร้องเพลงที่ 93 คู่วาเลนไทน์
ม รัตนาพร ลาพวง
ไม่ยากครับ เยอะแยะเลย
ลบบุรี
สระบุรี
อ่า
สิงห์บุรี กาญจนบุรี สุพรรณบุรี
ชลบุรี ชลบุรี
ชลบุรี
เอาแพ้ค่ะแพ้ลูกไม่พูด
อย่ากดดันแจ็คดิปะโถเว้ย
ชลบุรีค่ะชลบุรี สุพรรณบุรี อีแม่คะช่วยแล้วนะคะ
ซ้ำใครครับ โอเคครับเชิญครับ
อีแม่คะช่วยแล้วนะคะ หลายรอบแล้ว
ปานบุรุงปานบุรี โอ้โหเยอะแยะ
โอ้
อะไร รับรางวัลครับ
อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะถ่ายรูปกันค่ะ ตื่นเต้น สอง สามอ่ะเร็ว เอาใจเย็นๆใจเย็นๆเอานิ่งๆ เอาเร็ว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 
พร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม 3 4 1
นี่เขียนนี่
อีกครั้งหนึ่งให้แก้ตัวอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่กาญจนบุรีนะคะ วันนี้เรามีทริป BCT นะคะ เป็นทริปกีฬาสีประจำปีนะคะ เย็นนี้เรามีปาร์ตี้ในธีมชุดสาวรำวงนะคะ หรือว่างานวัด เดี๋ยวแอนพาไปดูค่ะว่าสาวๆเขาจะจัดชุดเต็มกันขนาดไหน สาวๆค่ะ ดู สวัสดีกล้อง ไหนค่ะอ่ะเต้นค่ะเต้นเต้นโชว์ค่ะโชว์เลยโชว์เลย โลกเห็นนะคะโลกเห็นค่ะ โลกเห็น โลกเห็นค่ะโลกเห็นค่ะ
โยกครับ
โอ้ยมืดมากเลย ขอไฟขอไฟ
เดินไปทีละคนเลยเดินไปทีละคนเลยเดินไปทีละคนเลย
ใกล้ๆเลย
เดินไปทีละคนเลย
อ่ะเดินไปทีละคนค่ะ
ถ้ามาได้รางวัลมานี่นะ
โอ๊ย
โยกครับทีนี้โยกครับ เจต้าครับเจต้าโยกครับเจต้าโยกครับ
ระวังเป็นลมนะคะเจ้าแม่
โยกครับเจต้าโยกครับ
คุณแม่ระวัง
โยกไปน้องปอยโยกครับ
อุ๊ย นี่นะคะคือความสนุกสนานของกลุ่มพวกเรานะคะ Biker Chic Thailand นะคะ ฝากติดตามกลุ่ม Biker Chic Thailand ด้วยนะคะ ว่าทริปหน้าจะมีงานสนุกสนุกๆอะไรอีกนะคะ แล้วเจอกันค่ะ